Mindset ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา จะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว ขึ้นอยู่กับความคิดเพียงสองแบบ แล้วคุณกำลังคิดแบบไหน บทที่หนึ่ง กรอบคิด ตอนที่ฉันเพิ่งเริ่มทำงานเป็นนักวิจัย ฉันได้พบกับเหตุการณ์บางอย่างที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไป ตอนนั้นฉันหมกมุ่นอยู่กับการทำความเข้าใจว่า มนุษย์รับมือกับความล้มเหลวอย่างไร ฉันจึงตัดสินใจศึกษาเรื่องนี้ด้วยการจับตาดูว่าเด็กๆจะทำอย่างไร เมื่อต้องไขปริศนายากๆ ฉันพาเด็กเข้าไปในห้องเรียนทีละคน และบอกให้พวกเขาผ่อนคลาย ก่อนจะแจกปริศนาจำนวนหนึ่ง ข้อแรกๆค่อนข้างง่าย แต่ข้อหลังๆจะยากขึ้น ขณะที่เด็กเริ่มทำเสียงอึดอัด เหงื่อแตก และพยายามอย่างหนักที่จะไขปริศนา ฉันจะจับตาดูว่าเด็กคนนั้นมีกลยุทธ์อะไร กำลังคิดอะไรอยู่ และรู้สึกอย่างไร แม้จะคาดไว้แล้วว่าเด็กเหล่านี้คงจะใช้วิธีที่แตกต่างกัน ในการรับมือกับเรื่องยากๆ แต่ฉันกลับพบเจอสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน เมื่อเผชิญหน้ากับปริศนายากๆ เด็กชายวัยสิบปีคนหนึ่งลากเก้าอี้เข้ามาใกล้โต๊ะ ถูมือทั้งสองข้าง ใช้นิ้วเคาะปากอย่างตื่นเต้น ก่อนจะตะโกนว่าผมชอบความท้าทาย ส่วนอีกคนพยายามไขปริศนาอย่างหนัก แต่สุดท้ายก็เงยหน้าขึ้นมา สีหน้าของเขาดูพึงพอใจ ก่อนจะบอกเสียงดังฟังชัดว่า ผมหวังว่าจะมีข้อมูลมากกว่านี้ ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ ฉันคิดอยู่เสมอว่าคนเรามีอยู่แค่สองประเภท นั่นคือ รับมือกับความล้มเหลวได้ และรับมือกับความล้มเหลวไม่ได้ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนชอบความล้มเหลว เด็กเหล่านี้แค่แตกต่างจากคนอื่นๆ หรือพวกเขารู้ความลับอะไรบางอย่าง ทุกคนล้วนมีบุคคลต้นแบบที่คอยชี้ทางสว่างให้ เด็กเหล่านี้ถือเป็นบุคคลต้นแบบของฉัน เห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องรู้บางสิ่งที่ฉันไม่รู้ และฉันก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะหาคำตอบให้ได้ ฉันจะต้องทำความเข้าใจกรอบคิดที่เปลี่ยนความล้มเหลว ให้กลายเป็นของขวัญให้ได้ แล้วเด็กเหล่านี้รู้อะไรล่ะ พวกเขารู้ว่าคุณสมบัติของมนุษย์อย่างความฉลาด สามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายาม และนั่นคือสิ่งที่พวกเขากำลังทำ พวกเขากำลังพัฒนาตัวเองให้ฉลาดขึ้น นอกจากจะไม่ท้อแท้ที่ล้มเหลวแล้ว พวกเขายังไม่คิดด้วยว่าตัวเองล้มเหลว แต่คิดว่ากำลังเรียนรู้ต่างหาก ในทางกลับกัน ฉันคิดว่าคุณสมบัติของมนุษย์เป็นสิ่งตายตัว กล่าวคือ คุณเป็นได้แค่คนฉลาดหรือไม่ฉลาด และการที่คุณล้มเหลวก็หมายถึง คุณไม่ฉลาด ง่ายๆแค่นั้น ถ้าคุณหลีกเลี่ยงความล้มเหลวและพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตาม ก็หมายความว่าคุณเป็นคนฉลาด ส่วนการดิ้นรนต่อสู้ ความผิดพลาด และความพยายามเป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยสนใจเลย คำถามที่ว่าคุณสมบัติของมนุษย์เป็นสิ่งตายตัวหรือพัฒนาได้ กลายเป็นประเด็นที่ล้าสมัยไปแล้ว ประเด็นใหม่ในตอนนี้คือ ความเชื่อเหล่านี้มีความหมายอย่างไรกับคุณ อะไรคือผลจากความคิดว่าความฉลาด หรือบุคลิกของคุณเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาได้ ไม่ใช่สิ่งตายตัวที่ฝังรากลึก และไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ก่อนอื่นเราจะพิจารณาธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดมานาน จากนั้นค่อยวกกลับไปยังคำถามที่ว่า ความเชื่อเหล่านี้มีความหมายอย่างไรกับคุณ ทำไมคนเราถึงแตกต่างกัน คนเราล้วนคิดต่างกัน แสดงออกต่างกัน และมีวิธีทำสิ่งต่างๆแตกต่างกัน ฉันรับประกันได้เลยว่าต้องมีบางคนถามว่าทำไม คนเราถึงแตกต่างกัน เช่น ทำไมบางคนถึงฉลาดหรือมีศีลธรรมมากกว่า และมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนเราแตกต่างกันอย่างถาวรใช่หรือไม่ แต่ละคำตอบย่อมมีผู้เชี่ยวชาญสนับสนุน ฝ่ายหนึ่งอ้างว่าคนเราแตกต่างกันมาก ในเรื่องของกายภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงและเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเวลาผ่านไป รอยปูดนูนบนกะโหลก การศึกษาลักษณะเฉพาะของกะโหลกที่เชื่อมโยงกับบุคลิกภาพ หรือความสามารถของเจ้าของกะโหลก กับขนาดและลักษณะของกะโหลก การศึกษาโครงสร้างของกะโหลก ก็ถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานสนับสนุนความแตกต่างดังกล่าว แถมในตอนนี้ยังมีเรื่องยีนและพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ส่วนอีกฝ่ายชี้ว่า คนเรามีความแตกต่างกันอย่างใหญ่หลวง ในแง่ของภูมิหลัง ประสบการณ์ การฝึกฝน หรือวิธีการเรียนรู้ของแต่ละคน คุณอาจแปลกใจ ที่ได้รู้ว่าคนที่สนับสนุนแนวคิดนี้อย่างแรงกล้าคือ อัลเฟรด บิเน่ ผู้คิดค้นแบบทดสอบเชาวน์ปัญญา หรือแบบทดสอบ ไอ คิว และแบบทดสอบ ไอ คิว ไม่ได้มีไว้เพื่อบอกว่าระดับเชาวน์ปัญญาของเด็กๆ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หรอกหรือ อันที่จริงแล้ว มันไม่ได้มีขึ้นเพื่อจุดประสงค์ดังกล่าว บิเน่เป็นชาวฝรั่งเศสที่ทำงานอยู่ในกรุงปารีส ตอนช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เขาคิดค้นแบบทดสอบนี้ขึ้นมา เพื่อชี้ให้เห็นว่าเด็กคนไหนบ้าง ที่ไม่ได้รับประโยชน์จากการเรียนการสอนของโรงเรียนรัฐบาลในกรุงปารีส เพื่อที่จะได้มีการออกแบบหลักสูตรการศึกษาเสียใหม่ และทำให้เด็กเหล่านี้ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ บิเน่ยอมรับว่าเด็กแต่ละคนมีสติปัญญาที่แตกต่างกัน แต่เขาเชื่อว่าการศึกษากับการฝึกฝน สามารถเปลี่ยนแปลงระดับสติปัญญาของเด็กๆได้ นี่คือข้อความที่ยกมาจากหนึ่งในหนังสือเล่มสำคัญของเขา ที่ชื่อว่า Modern Ideas About Children ซึ่งเบเน่ได้สรุปงานวิจัย ที่เขาทดลองกับเด็กๆนับร้อยคน ที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ นักปรัชญาสมัยใหม่จำนวนหนึ่งยืนกรานว่า สติปัญญาของแต่ละคนเป็นสิ่งตายตัว และไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้ พวกเราต้องคัดค้านและต่อต้านการมองโลกในแง่ร้ายอันแสนร้ายกาจนี้ การฝึกฝน การอบรมและกลวิธีต่างๆ จะช่วยให้เรามีความตั้งใจมากขึ้น จดจำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ตัดสินใจได้แม่นยำขึ้น และกลายเป็นคนที่ฉลาดขึ้นกว่าเมื่อก่อน และฝ่ายไหนคิดถูกล่ะ ในปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ เห็นตรงกันว่าไม่มีฝ่ายไหนคิดถูกทั้งหมด เราไม่สามารถฟันธงได้ว่า มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือจากการเลี้ยงดู เกิดขึ้นจากพันธุกรรม หรือสภาพแวดล้อม ปัจจัยทุกอย่างเข้ามามีบทบาทอยู่ตลอดเวลา กิลเบิร์ต สกอตลีฟ นักประสาทวิทยาชื่อดังกล่าวว่า ในขณะที่เรากำลังเติบโต พันธุกรรมกับสภาพแวดล้อมไม่เพียงร่วมมือกัน แต่พันธุกรรมยังอาศัยข้อมูลจากสภาพแวดล้อม เพื่อให้ทำงานได้อย่างเหมาะสมด้วย ในขณะเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบว่า มนุษย์มีความสามารถในการเรียนรู้ตลอดชีวิต และมีการพัฒนาการทางสมองมากกว่าที่คิด แน่นอนว่าแต่ละคนย่อมได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผู้คนอาจเริ่มต้นด้วยการมีนิสัยใจคอ และความถนัดต่างกัน แต่เราก็เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า ประสบการณ์ การฝึกฝน และความพยายามของแต่ละคน เป็นปัจจัยที่ทำให้พวกเขาแตกต่างกัน โรเบิร์ต สเตนเบิร์กส์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเชาวน์ปัญญาระบุว่า ปัจจัยหลักที่ทำให้มนุษย์เกิดความเชี่ยวชาญในอะไรบางอย่างนั้น ไม่ใช่ความสามารถตายตัวที่ติดตัวมาแต่เกิด แต่เป็นการจัดการอย่างมีจุดมุ่งหมาย หรืออย่างที่บิเน่เคยบอกไว้ว่า ผู้ที่เกิดมาฉลาดที่สุด อาจไม่ได้ลงเอยด้วยการเป็นคนฉลาดที่สุด